อันนี้ติดขยับขยายกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับลูกชิ้นนะฮะในช่วงนี้ฮะเรื่องลูกชิ้นต้องไว้ใจเรา ขอบคุณไปยังคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่แวะเวียนมาอุดหนุนกันในชั่วโมงนี้นะครับผม ค้าขายทุกวันนะครับผมใครที่ชอบเรื่องของลูกชิ้นแล้วกันนะฮะให้เราดูแลคุณแล้วกันนะครับผมเรื่องลูกชิ้นคุณภาพต้องลูกชิ้นซิ่งครับผมดีเจเบียร์ครับ ตรงนี้ครับ
ตั้งอย่างนี้เลย
ใช่ครับตรงนี้ครับ ผมจะยกเก็บมาไว้ด้านในนี้ครับ
อืม ทำไงครับ ไม่มี มาขายของ
เดี๋ยวยืมของที่ร้านก่อนครับมี อยู่สำรองอยู่ครับ
อ๋อ
ไอ้เตาทอดเตาหาย ไม่มาเนี่ยเตาทอดของ ไอ้สีส้ม
เอาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมเป็นปิกนิกเหมือนกันใช่ไหม
เป็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีส้มลูกเท่ากัน
อืม
พ่อปู่ครับถ้าได้ถังแก๊สคืนนะครับผมจะเซ่นไหว้เหล้าขาว1 ขวดครับผมแล้วก็ลูกชิ้นตามที่ลูกช้างขายครับผมตามคอนเซปต์ที่ร้านมีครับผมถ้าเจอถังแก๊สเดี๋ยวจะลำรอบถังแก๊สครับผมสาธุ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 
ที่ร้าน อะไรลูกมีเลขที่ไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็มีพูด
988
เราก็พูดกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้พูดแบบไม่มี
ก็ดีแล้วลูก
พอดีเขามี ครูเกษียณนะ
ก็ไม่มีอะไรอะเรา อ๋อสแลนเขียวอะเหรอ
ลุงปิดใช่ ปิดร้านไว้ครับ
หายตรงไหนถังแก๊สวางตรงไหน
นี่ครับ บอกไว้ตรงนี้ แต่นี่ยืมที่ร้านครับ ยืมมาใช้ต่อก่อน มาเห็นตอนประมาณ เนี่ยครับเวลานี้ครับว่าจะตั้งร้านขายแต่ถังแก๊สไม่อยู่แล้ว ครับผม ก็เลย
อืม
สันนิษฐานว่าน่าจะหายประมาณ2 วันที่แล้วเพราะว่าเมื่อวานหยุดไป1
อืม
วัน
อืม
ไม่มีถังแก๊สขายก็เลยต้องหยุด
อืม อืม
แล้วก็ไปขอกล้องดู เรียบเรียงดูว่าเวลาไหนอะไรยังไงก็
ประมาณกี่โมงครับเท่าที่ดูในเวลา
ดูในเวลาที่หายใช่ไหมครับประมาณตี
ครับ
2กว่าๆได้ครับจากที่กล้องบอกนะฮะ
โอ้ อืมก็คือดึกด้วยเคอร์ฟิวด้วย
ใช่ครับ
อืมรู้สึกไงครับที่ว่าตอนที่เราจะมาขายของแล้วเตรียมของมาแล้วไม่ได้ขาย
โอ้โห พี่คนทำมาหากินนะครับผมไม่มีของขายเงี้ยแล้วเราเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเราจะเอาเงินที่ไหนลงทุน
อืม
เยอะแยะมากมายครับ
อืม
ก็ เหนื่อยใจครับไม่รู้จะพูดยังไงต่อ
อืมแล้วที่มาขายลูกชิ้นนี่คือเพราะอะไรนะถ้าจำไม่ผิด
ถ้าจำผิดอ๋อตอนนั้นที่มาถ่ายใช่ไหมครับก็
ครับ
เลิกเล่นดนตรีหยุดเล่นดนตรีครับผมก็เลยต้องมาหาอาชีพเสริมขายไปก่อน
อืม ครับ
ครับผม
มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่เอาไปไหมครับ
เมื่อคืนผมนะครับผมทำมาหากินครับ <laughs>
อืม